ช่อดอกไม้ที่ใจฉันเก็บไว้ เธอ
เสียงเพลงดังไหมใน ต๊อกต๊อก เช็คหน่อยดิคิงเช็คหน่อยดิเสียงเพลงมันดังไหม
ああ、行くか。
เจอละ special คืออะไร อ๋อตีธรรมดา
今は無理だ。
อ๋ออันนี้โอ้เข้าใจละอันนี้ skill ทำลายเกราะได้จำไม่ผิดมันทำให้อัตราการเจาะเกราะเพิ่มขึ้นตัว R ใช้ R ทีนึงให้โดนแล้วกด E เกราะหายแน่นอนอ่ะ ใช่เปล่าวะเดี๋ยวลองอ่าน ไอ้ skill พื้นดีสุด skill พื้นพยายามใช้ skill พื้นให้โดน กดโดดแล้วกดใช้ตีธรรมดา ไอ้มันแก้แค้นเก่า
消えてなくなれ。消えてなくなれ。隙だらけだ。失せろ。地面
ยังไม่เริ่มอีกอะไปตั้งนาน
ยัง
เนี่ยทำไมไม่เห็นมันยกวะ ไม่รู้เดินเข้ามาตั้งนานแล้วมั้ง โอ้ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามันหมุนแล้วมันปล่อยได้กดหมุนแล้วก็กดปล่อย
ตัวอะไร เวลาอากาศนะ
แล้ว เออ
ให้หมุนตลอดก็ตายเลย
ไม่มันปล่อยที่ว่าก็คือมันขว้างทิ้งเลยขว้างใส่
地面を離せ。
ไอ้นี่หลายรอบละ
มีแต่พวกเอ๋อ ไม่รู้มัน ไอเมฆอยู่ไหนวะกูอยากลอง skill R ว่ะกูเห็นแม่งเอ้ยใหม่เออใหม่ก็ได้ใหม่มาดิดิ
ไอตัวผ้าเนี่ย
ไม่ขอยืมตัวหน่อย
ไอหน้าล็อบบี้เนี่ยมีแต่พวกเลื้อนไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคโอเคทำให้กูรู้ว่าใช้กับเพื่อนได้
What the
崩しながら話せ。
มึง กูจำจะจำชื่อไว้ ไอ้เหี้ยนี่
ไม่มึงจำชื่อไม่ได้หรอกมึงต้องจำมันนั่นเว้ยมึงต้องจำไอ้อะไรวะจำลักษณะตัวมันไว้ บินบินไม่ดูบิน
เวล21
บิน
กูจำชื่อไว้จำชื่อไว้
อุ้ยโคตรแรงไอ้สัตว์หมุนแล้วปลาโคตรแรง
ほら、壊させろ。
เมื่อไหร่มันจะจับเสร็จ กูรอหน้านี้มานานละ
นั่นดิ ทำไมอุลารากะใช้แล้วมันโดดไม่สูงแบบนายว่าใหม่
อัพ skill หรือเปล่า
ไม่คือกูกด R Q R คือกูกดใส่ตัวเองโดดโคตรต่ำอ่ะกูยัดกูไล่ใส่ใหม่แม่งโดดทีสูงเท่าตึกอ่ะ
ここにするか。
ไม่ดีกว่ามาโซนไฟมาโซนไฟ
ここにするか。
ระวังมึงอยู่หลังคานะ นั่นหลังคานะเว้ยหรือเปล่า
กูรู้หลังคากูถึงได้อยู่บนหลังคาไว้ก่อนไง
อยู่ทำไมบนหลังคา เออตรงกลางมีกล่องนะตรงกลางมีกล่อง โอ้ยลงตรงกลางให้ก็ได้ กล่องทองจะจำไม่ผิดอ่ะ
ได้ หลังคาหมดเลยระวังนะสองตัวนั้นหลังคาหมดเลยตัวล้างสมองไงตัวเอนเดเวอร์
เอ้ยทำไมไม่มีกล่องวะรอบนี้
ระวังเอนเดเวอร์ระวังเอนเดเวอร์ถอยเลยถอยเลย กูลงเลยแล้วกัน
เฮ้ยทำไมมันปีนอากาศได้วะ
อ๋อเอนเดเวอร์มันบินกลางอากาศได้อยู่แล้ว
ไม่ไอตัวนึงไอตัวล้างสมองอ่ะ
ก็ใช้ผ้าไงใช้ผ้าในการ
ผ้าจับอากาศเนี่ยนะ
ลอย มันดึงไม่ใช้ผ้าได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
レベルアップ。
ทะเลาะกัน เทียมยงนู่นเยี่ยมนี่สักพักบิวว่าแม่งแล้วโบ๊กแม่งกระโหลกแม่งไอ้เนี่ย ทะเลาะกันยาวเลย
เฮ้ยไอ้นั่นคนสัตว์ตกใจนึกว่าใคร
เนาะ
กู save คนไว้ก่อนดีกว่าอย่าลืม save คนกันด้วยนะเวลาเจอคนอ่ะอย่างน้อยก็เก็บตั๋วไว้จะได้เวลาจะชุบกันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องมานั่งหาตั๋วกันอยู่ แต่ถ้าคนตายไปต้องหาตั๋วนะ
เจอ skill แดงเก็บไว้ให้หน่อยนะ
準備はできレベル
เรามี skill ม่วงของใหม่อยู่
ほう。
เจอสีฟ้าก็เก็บมาให้เรา
แดงมันเยอะ
กล่องทองเต็มเลย
เอ็นเดเวอร์มันหนีไปแล้วเหรอ
มันคงอยู่หรอกเราอยู่กันตี้เลยตรงนี้เผลอๆมันอาจจะไม่ได้ตี้เดียวกัน
อันแน่อันแน่อันแน่
ไหนอะ
ไอโอ้
ไปการชุบ
หาของไงหาของก่อนแล้วค่อยไป เอ้ยอ๋อลืมไปการม่วง
ไหนนายบอกนายมีนี่ไม่ใช่เหรอ
ลืมเอาไป ลืมไอ้เหี้ยมันอยู่ในช่องกระเป๋ากูลืมดู
เรามีการม่วงไอ้นี่นะ การม่วงด้านบน
ก็เก็บไว้ดีวะเออโคตรเหี้ยเลย
มันเก็บไม่ได้ไม่เหลือช่องแล้ว ไหนใหม่อ่ะ เนี่ยมาเอาการม่วง
บัฟใหม่เลยจงรับไปพลังผมไม่ทันกระแดงกระแดง
การแดงการแดง
สวย
การ์ดฟ้านายอยู่ข้างบนนะจริง
ไป
การ์ดแดงนี้ใช้ไม่ได้แล้วการ์ดแดงตีธรรมดาตันละ
ครับ ก็เก็บเอาไว้เอาไว้บัฟพลังโจมตีไงการมันใช้บัฟได้นี่
รู้แต่กูจะเอาแค่เลือด กดโจมตีไปถ้าเกิดมึงเลือดไม่มีมึงก็ตาย
ไม่มีใครเปิดกล่องทอง
เราเปิดไปหลายกล่องแล้ว
การเหลืองอย่างเยอะเลย
การม่วงการม่วงตรงนี้ เก็บไม่ได้แล้วปอเตรียม เฮ้ยทำไมพวกนายเลือดลดอยู่นอกวงเหรอ
เออ
消えてなくなれ。
คนหรือเปล่าเมื่อกี้กูไม่สังเกต
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคน
เฮ้ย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 กูเจอไอ้กูเจอไอ้เหี้ยแม่งมาอยู่ตรงแม่งเข้ามาซุ่มที่เดียวกับกู
レベルアップだ。好きだ。敵の攻撃だ。追い詰める。
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
โดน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 กัดเบรกกัดเบรกกัดเบรก
追い詰める。楽しめよ。
ดาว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 
指くわえてな。レベルアップだ。へえ。レベルアップだ。うん。へえ。
ตรงเรามีโทมุระนะโทมุระน่าจะ
เฮ้ยหลังหลังหลัง กัดเบรกดาวดาวดาวไอ้เหี้ยกูเล่นโทมุระโหดจัด กูแม่งโคตรวายร้ายอ่ะตอนนี้กูการวายร้ายตัวพ่อละ
ร้อย
เฮ้ยมียาลีทุกอย่างมีอะไรยาลีทุกอย่าง
มีการชุบด้วยนะใครเมฆใครยังไม่มีเก็บไว้ด้วยนะ
เรามีแล้ว
ไม่ระวังหลัง
กูจะเก็บได้แต่ละการ์ดไอ้เหี้ย
เอ้าไปไหนแล้ววะเมื่อกี้กูเห็นมันอยู่ในพุ่มอยู่เลย
อยู่หน้าเนี่ย
レベルアップだ。
เหี้ยกูฆ่าได้2 คิวเหี้ย
โอ้โหเดเวอร์
เอาจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหายไปไหนอ่ะ อ๋อนั่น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 
โดนใหม่ดูดไงเว้ย
ดาว
ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว เชี่ย
ตาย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 
กูได้ assist ได้ไงวะ กูได้ assist ทั้งที่กูยังไม่ได้ทำ damage เหี้ยอะไรเลย
レベルアップだ。
ตันตันตัน skill ตันหมด
เหี้ยอะไรกูยัง
เหลือ skill E
ทำเลยกูเล่นอุลารากาแล้วกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
กูได้มา2 คิวอ่ะเหี้ยนิ่มจัดอ่ะ มีแววอ่ะเหลือ3ทีมแล้วมีแววตอนเนี้ย
レベルアップだ。
มีแววที่กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไปเลยแม้แต่กระทั่ง damage เนี่ย
มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนอยู่นี่ ดาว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 
今は無理だ。
ตาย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 
なんでだよ。
ไปไหนมันวะ
ไป แล้วมึงเหวี่ยงเหี้ยอะไรมาโดนกูเนี่ย
เมื่อกี้ออนไม้อะเมื่อกี้กูยกออนไม้อยู่
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนอย่า
ไอ้เมฆ กูโดดไปโดดไปโดดเข้าไป
โดดเข้าไปที่กูโดนมันปาหินยัด
壊すだけだ。
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเป็นล้านเลย
邪魔するな。
ดาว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 เดี๋ยวนิ่มจัดนิ่มจัดตานี้
ดาวดาวตายทูมุระตาย ทูมุระไปไหนแล้ววะเมื่อกี้กูทำมันดาวแล้วไปไหนแล้วล่ะ
โดนโดนโดนอยู่ทางนั้นแหละนี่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 
ร้อยกาแตก เอาหินไป โอลูไมโต
เฮ้ยเอาไหมเอากู
โดนโดนโดนเอาไหมโดน ดาวดาวดาวเอาไหมดาวดาวสองมีในพุ่มด้วยตรงนู้น
今は無理だ。
โทมุระโทมุระตรงนั้น
何
โดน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 การเบรกการเบรกดาว
แล้วไม่มีแล้วว่า
ตายไอ้เชี่ยชนะ ไอ้เชี่ยกูลูก
ตัวใหม่แม่ง
กูฆ่าอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ตัวใหม่โกงสุดแล้วมั้งเอ้ยไอตัวใหม่ combo กับโทมุระแม่งโกงนะเว้ยคือให้ใหม่มันรวบมาแล้วนายก็เตรียมกลางวงไว้อะ
คอมโบลูกรักไอ้เหี้ย
กูยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยตาดิ
เดี๋ยวดูนี่กูฆ่าไปเท่าไหร่
王様がご帰還。
เดี๋ยวกูฆ่าไปสี่
ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
แม่งอย่างเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกูติด top 2อันนะไอ้ใหม่แม่งติด top sub อ่ะไอ้เหี้ยแม่งได้ assist เยอะแน่นอน กูฆ่าไป 7ฆ่าไป7คน
ก็มันดูด ก็มันดูด ก็มันดูดไปขนาดนั้นไอ้เหี้ยไม่ได้ assist แปลก
เดี๋ยวกูได้ลูกรักคนใหม่ละกูได้ลูกรักคนใหม่ละ กูแม่งโคตรร้ายอะตอนเนี้ย
ทำไมนายกลับมาร่างเดิมนายไม่ได้ยัด skin ไว้อะไม่
使ってやるよ。
ไม่
ได้ยัดการ์ดหรืออะไรไว้อะ
ラ ン ク
up rank ละ up rank ละ
กำลัง
ご褒美がなくちゃな。
เว้ยต่อไปได้กินอุรารากะว่ะ rank gold
เดี๋ยวนะกูนึกว่ามึงได้ไปแล้วเนี่ยหรือคนละสี
มันเป็นไม่มันเป็นอันที่แบบที่นายใช้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
ทางงั้นก็แปลว่ากูแรงสูงกว่าแล้ววะก็ไม่แปลกไอสัตว์วันๆกูไม่ทำเหี้ย
มึงไปนั่งเล่นไปก่อนอ่ะกูมาเล่นตอนช่วงเย็นแล้วเนี้ย
てやるよ。